สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอดูได้มุ้ย
หนอยไม่ใช่มุ้ย
part สี่
ใช่
อยู่กับผม คนดีคนเดิมฟิวโลน
โอเคผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการขอดูได้ไหมนะผมใน part ที่สามของสามคราวนี้ก็มาเป็นฟิลนะครับผมเคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่แล้วฟิลอะ
เป็นตัวประกอบครับ
ครั้งแรกที่เห็นเลยเนี่ยก็คือจะเป็นคลิปของอะไร Don't Know part สามมั้งที่โผล่มาแค่หลัง
ใช่
ตอนนั้นโผล่มาแค่หลัง
ผมมาส่งท็อปให้เพื่อน
เออแล้วตอนนั้นก็โผล่มาอีกทีหนึ่งในปจว part ห้าครับผมก็คือรายการนี้ที่ใครไม่เคยดูนะครับจะเป็นรายการที่เราจะมาดูรูปหรือวิดีโอในมือถือเพื่อนเนี่ยว่ารูปรูปนั้นหรือวิดีโอวิดีโอนั้นน่ะมี story มายังไงนะครับผมว่าทำไมรูปนี้ทำไมถ่ายไว้ทำไมเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยรูปแรก
อันแรกเป็นรูปใช่ไหม
ผมให้ดูอ่ะ
มีวิดีโอไหม
มีวิดีโอ
วิดีโอด้วย
แต่ผมจะให้ดูนี่ก่อน
อ่ะ
คุณเห็นเพื่อนผมไหม คุณดูสภาพพวกมัน แล้วคุณสังเกตไหมใครหายไป
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีผม
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไม
จังหวะนั้นอ่ะผมอยู่ปีสามไงผมก็ยืน act รุ่นน้องตอนเรียนรอดอเนี่ยผมก็ยืนเท้าสะเอวอยู่กำลังยิ้ม act รุ่นน้องเลยมันมีใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มพวกมันอ่ะวิ่งมาถีบผมล้ม ใส่โคลน แล้วพวกมันอ่ะโอ้โห ลุมยำผมในโคลนนั้นพอผมลุกขึ้นมาผมจะหันว่าใครเป็นคนทำอ่าคุณก็ดูสภาพพวกมันดิเละทุกคนทำทุกคน
เดินเพื่อนแกล้งใช่แล้วคือหลังจากนั้นมันก็มาถ่ายรูปนี้กันเหรอ
หลังจากนั้น จึงเกิดเป็นรูปนี้ครับผมนอนอยู่ตรงโคลนที่เดิมแล้วมันก็มาเหยียบแล้วก็ลุมยำผม
ไอไอรูปเมื่อกี้ คือรูปถ่ายก่อนนะ
ใช่
แล้วแล้วพอพอถ่ายรูปนั้นเสร็จปุ๊บมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ตะลุมบอล
ตะลุมบอลขึ้น
วัยรุ่นรอดอนะครับ
วัยรุ่นรอดอครับมันสนุกครับ
รอดอเนี่ยใครบอกว่าเอ้ยเราลำบากเปล่ามันไม่ลำบากจริงรอดอสบายนะ
ลำบากใครบอกสบาย
เราพูดให้เขาอยากเห็นไปก่อน
อ๋อ
ไม่แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเรียนเพื่อหนีทหารแล้วเปล่าก็ใช่ส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆมันหนุกนะมันหนุกถึงมันเหนื่อยแต่มันหนุก
ได้ประสบการณ์เยอะ
ได้เพื่อนเยอะด้วยแล้วก็ได้ดูผู้หญิงรอดอนี่น่ารัก
อืม อันนั้นเป็นของแถม
อันนั้นของแถม ไปรูปรูปต่อไปผมรูปที่
รูปที่สอง
รูปที่สอง
นี่เป็นรูปแอคเลยผม
อันนี้สมัยมอ่ะ
มมปลายตอนนี้มห้า
ตอนนั้นมห้า
ที่ผมแข่งบาสได้ที่สามของอำเภอแต่เหตุการณ์มันมีมากกว่านั้นคือวันที่ผมมาแข่งบาสอ่ะเป็นวันที่โรงเรียนผมให้เด็กติดศูนย์ไปแก้ศูนย์
จะบอกแล้วว่ามึงติดศูนย์
ผมติดศูนย์สามตัวฟิสิกส์เคมีชีวะคณิต
ไอดอลจริง
ฟิสิกส์อ่ะผมผมติดฟิสิกส์ชีวะกับคณิต ทางโรงเรียนให้เลือกว่าจะมาแก้ศูนย์แต่ผมเนี่ยใจมันรักไงดูเสื้อเสื้อเป็นเสื้อบาสเลย
เออรักบาส
ผมเลยไปเล่นบาส แล้วผมก็ติดศูนย์เนี่ยจังหวะผมถือถ้วยรางวัลเนี่ยเห็นยิ้มยิ้มเนี่ยในใจคิดแล้วเฮ้ยแก้ศูนย์ไงดีวะ
น้ำตาไหล
เอ้จะบอกแม่ยังไงดีวะติดศูนย์อีกแล้ว
อ่ะแล้วสุดท้ายยังไงคือติดศูนย์แล้วก็ไปแก้ใช่ไหม
ไม่ผมก็ติดศูนย์ยาวจนถึงม หกผมมาแก้ม หก
อ๋อแก้มหก
รูปอันสามเป็นคลิป
เอาคลิป
นี่คลิปนี้
ไอ้ไอ้สายเนี่ยมึงเหรอ
สายนี่ผม เอาไว้ดูที่ดูที่ ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนั้นคลิปนี้มันดังนะคลิปคนขวาไม่ใช่ผมนะไม่ใช่คลิปซ้ายคนขวา
อ่ามันดังมันดังมันดัง คนขวาดังผู้หญิงดัง
คือเขาดังมากเป็นผู้หญิงที่ทำเพลงนี้แล้วแบบโอ้คนเล่นกันทั่วฟ้าทั่วเมือง
อ่า
แล้วคืนนั้นผมจำได้ผมเล่นเกมเสร็จตีสามตีสี่ผมนอนไม่หลับผมเหงา ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเอ๊ะเลื่อน TikTok ดูเอ้ยเจอผู้หญิงคนนี้
นี่กี่ปีแล้ววะ
คลิปนี้น่าจะตอนผมมตัด skinhead น่าจะมสี่มห้าก็
อ่าสามสี่ปี
สามสี่ปีที่แล้วแล้วผมก็หยิบโทรศัพท์มาเลื่อนดูเจอ TikTok ผู้หญิงคนนี้เฮ้ยเขาก็น่ารักดีนะแต่สักพักนึงคิดไปคิดมาเฮ้ยเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เราก็เลยหยิบ TikTok ขึ้นมาถ่ายคลิปปึ๊บแล้วก็ถ่ายเล่นๆของเรา
อือฮึ
แล้วก็ลงใน TikTok เราคิดว่าน่าจะไม่มีใครเห็นหรอก
ทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
ทุกวันนี้คือลบทิ้งไปแล้ว
เราทิ้งไปแล้ว
สาเหตุที่ลบคือตอนแรกเราไม่คิดว่ามีใครเห็นหรอกเราก็ลงไว้ไอ้บ้าเพื่อนเห็นเต็มเลย
อืม
save ลงโอ้โหโดนหมด
อ่ะอ่ะอ่ะ
วันกงวันเกิดอะคลิปนี้มาตลอดต่อไปสี่
สี่ครับผมอันที่สี่
ผมว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์ครั้งแรกและนี่ครั้งแรกของผมครับเมาครั้งแรก
เมาครั้งแรก
เนี่ยสภาพผมอย่างที่เห็น
โอ้ อันนี้คืออันนี้เพื่อนถ่ายใช่ไหม
นี่เพื่อนถ่ายครับ
ตอนนั้นตอนนั้นจำได้ไหมว่าร้องเพลงอะไรอยู่
ผมไม่ได้ร้องเพลง
ไม่ร้องเพลงเหรอทำอะไรวะ
ผมฟรีไมค์เลย บอกรักเพื่อน
บอก คนเมามันพูดไปเรื่อยไอ้จริงอะ
คนเมาพูดไปเรื่อยครับ แต่ตอนนั้นน่ะผมจำไม่ได้หรอกแต่จนผมมาดูคลิปโอ้โหพูดมากพูดแบบพูดไม่หยุดพูดทุกเรื่อง
อ่ะแล้วเราเทียบกันดูดิเมาครั้งแรกกับเมาปัจจุบันต่างกันเยอะไหม
ไม่ต่างจากเดิมเลย
ไม่ได้
เหมือนเดิมเป๊ะ
ไปรูปต่อไปดีกว่าอันท้ายปะ
ไปรูปสุดท้ายครับ
รูปสุดท้ายครับผม
นี่
เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ก่อนอันนี้คือรูปมึง
รูปผม ตอนมสี่
ทำไมได้อะไรกันอ่ะ
คือหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
<coughs> เขาตอนมสามอ่ะสนิทกับผมเขาสนิทกับผมมากเลยจนเพื่อนมันแซวเฮ้ยมึงแฟนกันเปล่า ไอ้นี่กันเปล่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปึ๊บ
อ๋อ
ไอ้แซวมันได้เท่าไหร่ มันบอกว่าเอ้ยสมมติมีลูกลูกพวกมึงหน้าตาเป็นไงวะ นี่มันเลยตัดรูปนี้ให้ผมก็คือหน้าผู้หญิงมาใส่หน้าผม ดูแปลกๆ
แต่นั้นรู้สึกไงพอเห็นรูปแล้วรู้สึกไง
โอ้ยมันก็ให้เล่นเนาะ แล้วดูคุณดูหน้าแบบเอเลี่ยนเลยอ่ะ
จบไปแล้วผมสำหรับรูปแล้วก็วิดีโอในมือถือของฟิลนั่นเองนะครับผมก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะผมก็ชอบกด Like แชร์ผมชอบกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็มีอะไรอยากฝากไหม
ตอนนี้ไม่มีครับถ้าชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย